นักร้องหนุ่มชื่อดัง เปิดใจถึงอดีตครั้งเคยโง่เขลาหลงกับความเป็นสตาร์ นับได้ว่าเป็นนักร้องชื่อดังตั้งแต่ยุค 90 ถึงปัจจุบันอย่างแบงค์ แคลช หรือแบงค์ ปรีติ บารมีอนันต์ โดยเราจะเห็นผลงานเพลงของเขาจำนวนมากผ่านโซเชียล ทัวร์คอนเสิร์ตมาแล้วหลายจังหวัด ด้วยความเก่งความหล่อของเขาทำให้แฟนคลับหลงรักและติดตามทั่วประเทศ ล่าสุดโลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปบทสัมภาษณ์ของหนุ่มแบงค์ ที่ได้เปิดใจถึงเรื่องราวในอดีตผ่านรายการป๋าเต็ดทอล์ค มีบางช่วงบางตอนพูดถึงประเด็นที่เคยเหลิงกับความดัง ยอมรับว่านิสัยเหล่านี้เริ่มซึมตามสถานการณ์ เช่น ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า สุดท้ายเป็นดาบสองคม เพราะความเหลิงเริ่มเข้ามาในตัวมากขึ้น เหมือนกับว่าเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบนี้ เพื่อนในวงก็ช่วยกันเตือน อดีตเคยคิดว่าตัวเองเป็นสตาร์เยอะเกินไป โทษคนอื่นมากกว่าตัวเอง วันไหนเล่นคอนเสิร์ตไม่สนุกก็โมโห ซาวด์มอนิเตอร์ที่อยู่หน้าเวทีไม่ดี มันทำให้มีผลต่อการร้อง เคยถึงขั้นเหวี่ยงไมค์ ไม่พอใจก็โยนกีตาร์ การใส่หัวโขนเรารู้สึกว่ามันสวยงาม อยากจะใส่ไว้ตลอด แต่ลืมไปว่ามันหนัก พอเราเริ่มถอดบทบาทนั้นได้ ลองทำงานเบื้องหลัง เป็นโปรดิวเซอร์ทำหนัง ลงทุนต่างๆ จึงเริ่มเข้าใจทีมงานคนอื่นๆทุกขั้นตอน ว่าบางทีมันมีเหตุผลที่ทำไม่ได้ ได้รู้แล้วว่าหน้างานมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด แสดงว่าที่ผ่านมาเราโง่เขลา วันนี้เราเข้าใจแล้วก็รู้สึกสบายมากขึ้น